เข็ดแล้วความรักนักร้องสาวประกาศโสด บอกเลิกแฟนหนุ่มที่คบหา2ปี เปิดสาเหตุเลิกยุติรัก2ปี รักพังกลับมาอยู่ในสถานะโสดเต็มตัวอีกครั้งสำหรับลูกทุ่งสาวเสียงดีหลิว อาจารียา ที่ล่าสุดเพิ่งมีข่าวว่าเลิกรากับแฟนหนุ่มนอกวงการ ที่คบหากันมานานกว่า2ปี ส่วนสภาพจิตใจตอนนี้ก็ happy move on ได้แล้ว ล่าสุดหลิว อาจารียาก็ได้มาเปิดใจเคลียร์ผ่านคุยแซ่บโชว์ว่าเพิ่งโสดหมาดๆเพียง2เดือนยอมรับว่าตอนเลิกกันใหม่ๆมี hurt มีร้องไห้บ้าง ซึ่งความสัมพันธ์ครั้งนี้เราเป็นฝ่ายบอกเลิกและขอ move on เอง สาเหตุที่เลิกเพราะว่ามีความรู้สึกว่าคนนี้ไม่ใช่ ทัศนคติหลายอย่างไม่ตรงกันเลยไม่อยากให้ต่างฝ่ายต่างเสียเวลาต่อกัน แต่ตลอดระยะเวลาที่คบกันก็มีการยื้อมีการปรับจูนเข้าหากันตลอด แต่สุดท้ายมันก็ไม่ใช่หลิวยืนยันว่ารักครั้งนี้จบลงไม่มีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด อาจจะเพราะเป็นคนที่ไม่จู้จี้ไม่ยุ่งกับของส่วนตัวอีกฝ่าย ซึ่งผู้ชายอายุมากกว่า6ปีแต่ตลอดระยะเวลา2ปีที่เป็นแฟนกันก็ไม่ได้มีปัญหาใดๆ